นี่เธอทำอะไรนะ
ตื่นแล้วเหรอลุง แหมนอนแบบลืมเลยนะเนี่ยแต่ฉันจะต้องให้คำตอบคุณย่านะคะอย่าลืมสิว่าย่าให้เวลาเราแค่24 ชั่วโมงอย่าห่วงนะฉันน่ะวางแผนทั้งคืนจนไม่ได้หลับได้นอนเลยล่ะฉันวาดอันนี้เอาไว้นะจะได้ตอบคำถามคุณย่าได้นะ เอาแบบนี้ฉันจะอธิบายให้ลุงฟังโอเคอย่างแรกก็คือสาวๆกับหนุ่มๆเจอกันแล้วจ้ะนี่ พวกเขาจะทำความรู้จักกันแล้วก็แต่งงานกัน หลังจากแต่งงานกันก็จะมีครอบครัวกัน แบบนั้นใช่ไหมล่ะคะลุงแต่ว่าในกรณีของเราน่ะ <laughs> ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นแบบวุ่นวายกันไปหมด เราแต่งงานกันก่อนทั้งๆที่ยังไม่ทันได้รู้จักกันดี แต่ช่างมันเถอะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ ลุงช่วยดูรูปภาพนี่แล้วก็บอกว่าทางแก้ของเรามันคืออะไร
ก่อนอื่นเราต้องเรียกมันว่าภาพวาดก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเหมือนงานไก่เขี่ยของเด็กอนุบาลยังไงล่ะ ไม่เป็นไรทำไม่เข้าใจหรอกงั้นเอากระดาษมาให้ฉันก็แล้วกันนะ เอามาสิ เอามานี่ ขอบคุณนะ กดดันฉันว่าเรา เริ่มว่าจากตรงนี้ได้นะ สายสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จ มันเริ่มจากการเข้าใจกันก่อนมันเริ่มจากมิตรภาพ เมื่อวานฉันอารมณ์อ่อนไหวแล้วฉันบอกว่าฉันมองเธอเป็นเพื่อนมาตลอด แต่เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันจริงๆด้วยซ้ำเนี่ย
แสดงว่าเป็นเพื่อนเหรอ โอเค ฉันยอมรับที่ลุงพูดเอาอย่างนี้เรามาเป็นเพื่อนกัน ไหนมาจับมือฉันสิ เร็วสิเรามาตกลงกัน ฉันมีแค่เงื่อนไขเดียวนะคะลุง ลุงน่ะห้ามโกรธเพื่อนคนนี้ของลุงนะ
ฉันก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน
อะไรล่ะ
เพื่อนของฉันต้องเลิกทำตัวโง่ๆซะเข้าใจไหม โอเค
อ๋อได้ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะ
วิวาห์อลเวง จันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงครึ่ง